เห็นแน่ โซ่ผู้ซอยจริงแน่ ปลานิลใหญ่
เพิ่นบอกเอิ้นมาบ่มาดิ
2 โล 7 เด้อ
2 โล 7 2 โล 7
โทรมาหยังล่ะผู้ซอยจริง
บอกว่าเขาเหมาข้าวน้องเบิดเลยว่าซั่น ก็ได้เจ็ดโตเลย
โทรมาให้
เอาแล้วบาดนี้เอิ้นมา
โอ้ย น้อง 4,500
สองคนนี่มาก็บ่เอิ้น ก็บ่เอิ้นผู้ซอยติ่งมานำ ลาวเครียดอยู่ คนบ้านเดียวกันยังบ่เอิ้นกันมานำ
บ่มาดอกเขตนี้ ใครแต่บ้านเรา เราเอิ้นบ่เข้าไปนั่น
<laughs>
แต่เราเอิ้นบ่เข้าไปแม่นอยู่ เราเอิ้นเรามาว่าบ่มา
น้องละ 4,000
เออ
4,500
เออ
ตึกปลาแล้ว ขึ้นไปแล้ว สูบน้ำแห้งแล้วจับไปเอาปลาอีกเฉย แล้วสองเด้ง
มาปลดให้เขาก่อนนี่เจ้านี่ ฉันจะเว้าอยู่
เราได้สองเด้ง
บ่ได้ตัวเนาะ ฮึด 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 ฮึด
ปลาดุกเขาเหยียบ
ฮึด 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 พุ่นบ่อนเหรอ พระจันทร์บ่อนนั่น บ่อนอยู่ข้างเขานั่น มันบ่อนขึ้นข้างนี่ จับเอาเลย มันบ่อนขึ้นข้างๆ ฮึ ฮึ ฮึ
ปลาดุกไงวะ ทางหมู
ฮึบ เอาลงแล้ว ลงแล้ว ไล่แล้ว ไล่แล้ว คุ้มถืกแล้ว มีอยู่นี่ อยู่นี่ กองอยู่นี่สี่คน <laughs> คือมาแย่กันนี่อยู่ ห้าคน สี่คน
เขาให้แล้ว หาปลาดุกบ่เห็นเลยห้าวขึ้นเลยพุ่น เขาว่าเขาบ่มีหม่องหว่าน
อันนี้ว่าปลานิลเป็นว่าเป็นปลาคอครับ
นั่น โอ้ สุดยอด
มีกล้วยพร้อมนี่
มีพร้อมแม่นบ่
มีพร้อม มีกล้วย
หำยันต้องแรง
คุยก็คุยกับความ
บ่เอาหยังดอกเว้ย
เอาใส่กระสัง กึบ
ตัวนี้ละเหยียบอยู่
เอ้ย สุดยอด สุดยอด
มือจังได๋มาดูดแนวนี้วะ
หลุด
เอามาพอกันเลยนะจ๊ะ แป๊บนึง
โอ้ อะไรก็จะเขาแจ้เลยบ่ โอ้ เห็นแต่ว่าแล้วเขาก็ได้
นี่ขางตะหัวไปหัวหุ้มใหม่ไป
เออ <laughs> บ่มักคน
ตะขันสร้างหมูอยู่ซ้ำนี่ กูยังเดียวเห็นหน้าอยู่
บ่มักคนติ พ่อใหญ่ว่า ไอ้จันว่าบ่มักคน
มาสิได้รับหมูเนี่ย
เด็กไหนไปอยู่ไกล
ถามมาที่ไร ถามมาใกล้
เออ ให้เราข้ามไปนี่ นี่ นี่ เห็นบ่นี่ ปลาบ่อนอยู่นี่
มันค่อยถนัด
บ่มี ปลาดุกกันละ
ปลาดุกหมาเห่าแหมามันดีเลย
มีอยู่ มีอยู่ แต่หาบ้านบ่อซื่อ
หางเอ้ย ปลาลงกระซ้างมาแห้งมาติดเอามือ
โอ้ย ไผล่ะซาเอาหางลงก่อนปลาดุก เอาปลาเข้าทางข้างว่าซั่น ลงทางข้างว่าซั่น ปลามันก็พลิกชิงมันก็บาดมือ
นี่หยังเลย
ปลาดุกแหละ
ปลาดุกซิด
เพิ่นว่าบ่ปวดดอกเพิ่นว่า
รีบเลือดออกแล้วบ่
อีก 5 นาทีกูย่านขับรถบ่ได้
เอากินยา
ขับรถ
ออกเครื่องตู้แล้ว บ่ ถ้าเอายาเขียวมาใส่
ดังไฟขึ้นเอามือร่นๆ เอา บ่แม่นเผาได้ย่างเอา
ย่างเอา
อีหลีย่างเลย
เอามีดตัด
เพราะว่า
เลยมองมันตัด
พอฮอดเวลา 20 นาทีมันสิเซาปวด
ว้าย หนีไงแม่
หนีจั่งใดคนหว่านปลา
ว่าได้เลยหว่านหน้าเขาไป
เอา
แล้วมันบ่อนอยู่นี่
บ่อนอยู่นี่
โอ้ย ใจเย็น ป้าจัน ใจเย็น แต่กิน
ว่าขึ้น ขึ้น ขึ้น
โอ้ ขึ้นแล้ว
ป้าจัน ซื้อข้าวปุ้นไปจัก 2 โลเด้อ ตำพริกเกลือเด้อ
บ่อนอยู่นี่ก็สิหว่านนี่
หว่านแม่เฮ้ย
หว่านแม่แกนี่
มองให้ผมไปหว่านก็หว่านให้น่ะนี่
บ่ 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 เพิ่นบอกก็สิว่าได้ ย้อนบอกบอกเจ้าก็ได้
โอ้ย คู่ตาจี ตาจีตัวนี้บ่มักคนบอก
นั่นหว่าน
ก็หว่านเลยไม่เดียวแหม่ โอ้ ขึ้นสองเทื่อบ่แห้งแหม่
ไปเก็บหว่านไปไกลๆ พุ่น เออ พอดีเลย ปื้ย
โอ้ย อย่าว่าแหบาดนี่ โอ้ย ตาย ตาย
เหยียบแหเขาบัดนี้
นาก็นาเขาไม่เหยียบแหเขาอีก
เออ ผู้ใด ผู้ใดหว่านกับตาจันเป็นจังซี่ทุกคนเลย แล้วเหยียบแหมั่วเลยเด้นี่ ผู้ใดหว่านใกล้เรา จับซอยเราเนี่ย ปลาบึกใหญ่อะ จับซอยเราทันบ่เนาะ ปลานิล
ปลานิลใหญ่ตัวนี้มันขึ้นดูอยู่นี่
ปลานิลสิทัน มันแล่นเร็ว
โตกะหว่านบ่ถือเสมอ